ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะช่วงนี้ค่ะไปกันที่สวนสัตว์ในประเทศเดนมาร์กค่ะคือสวนสัตว์ที่นู่นเนี่ยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะหลังจากเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองทางสวนสัตว์นะคะได้ตัดสินใจฆ่าครอบครัวสิงโตที่มีสมาชิกด้วยกันถึงสี่ตัวเลยค่ะ
อืม อืมครับ ค่ายกครัวเลยอืม
โดยฆ่ายกครัวเลยโดยที่ให้เหตุผลว่าทางสวนสัตว์เนี่ยต้องการจะเปิดพื้นที่เพื่อที่จะต้อนรับสมาชิกสิงโตตัวใหม่ที่กำลังจะย้ายเข้ามาค่ะ
อืมครับข่าวนี้นะครับเมื่อถูกแพร่ออกไปเนี่ยก็สร้างความสะเทือนใจให้กับ
อืม
ผู้ที่ได้รับรู้ข่าวนี้ครับทั้งประชาชนทั่วไปรวมไปถึงนักอนุรักษ์หรือว่านักเอ่ออนุรักษ์สิทธิของสัตว์ด้วยนะครับมีการรวมตัวกันนะครับเรียกร้องให้มีการสอบสวนถึงขั้นว่าขอให้ปิดสวนสัตว์แห่งนี้ไปเลยเพราะว่าโหดร้ายกันเกินไปนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม สวนสัตว์โคเปนเฮเกนในประเทศเดนมาร์กค่ะกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่โฆษกของสวนสัตว์ค่ะได้ออกมาประกาศว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ฆ่าสิงโตสี่ตัวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อืมครับ
โดยเหตุผลค่ะบอกง่ายๆเพียงแค่ว่าทางสวนสัตว์เนี่ยต้องการจะเตรียมพื้นที่ให้กับสิงโตเพศผู้ที่กำลังจะย้ายเข้ามาในเร็ววันนี้ค่ะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าในครอบครัวสิงโตที่ว่านี้เนี่ยคือสิงโตตัวที่เป็นพ่อกับเป็นแม่ก็อายุมากแล้วแก่แล้วส่วนลูกสองตัวค่ะก็อ่อนแอเกินไปคือไม่น่าจะมีชีวิตรอดได้หากมีสมาชิกใหม่เข้ามาค่ะ
อืม ครับ อืมครับทางสวนสัตว์เนี่ยก็มีการแถลงออกมาเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าการกำจัดสิงโตครั้งนี้เป็นไปตามกลไกธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดนั่นเองนะครับพร้อมทั้งกล่าวถึงสิงโตเพศผู้วัยสามปีที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่ว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์นะครับและหลังจากมันปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ได้แล้วประมาณ
อืม อืม ค่ะ
สองถึงสาม วันเนี่ยก็จะเปิดให้ผู้ที่ต้องการจะเข้าไปเที่ยวชมเนี่ยได้สัมผัสหรือว่าดูเจ้าสิงโตนี้ในระยะที่ประชิดเลยใกล้ๆกันเลยนะครับอืม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะคือการแถลงการนะคะที่ดูราบเรียบแล้วก็ไม่ได้แสดงถึงความเศร้าเสียใจแบบนั้นแหละค่ะก็สร้างความโกรธเคืองให้กับบรรดาประชาชนรวมถึงนักอนุรักษ์สัตว์หลายต่อหลายคนเลย
อืมครับ อืมครับ
มีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่ส่งครอบครัวสิงโตทั้งสี่เนี่ยไปหาบ้านใหม่ซะหรือว่าไปปล่อยป่าอะไรก็ได้ค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะทางสวนสัตว์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ชี้แจงว่าการสังหารเนี่ยไม่ได้ผิดกฎจรรยาบรรณแล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้องตามระเบียบของสวนสัตว์แต่ว่าในมุมมองของผู้คนค่ะยังไงแล้วก็ยังถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินไปโดยเฉพาะสิงโตเหล่านี้นะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยด้วยค่ะ
อืมครับ อืมครับในขณะที่ชาวเดนมาร์กหลายต่อหลายคนเลยนะครับก็อาศัยสื่อทางออนไลน์นี่แหละครับเป็นเครื่องระบายความรู้สึกเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโดยบอกว่าเมื่อสวนสัตว์เนี่ยตัดสินใจฆ่าสัตว์แบบนี้ก็ไม่ต่างไปจากโรงฆ่าสัตว์แม้แต่น้อยนะครับพร้อมทั้งมีการโพสต์ข้อความเรียกร้องให้ทางการเนี่ยสั่งปิดสวนสัตว์แห่งนี้
อืม ค่ะ อืม
ขณะที่นักอนุรักษ์อนุรักษ์สัตว์นะครับเห็นว่าควรจะมีการปรับปรุงกฎหมายคุ้มครองความเป็นอยู่ของสัตว์ให้มีมาตรการให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับแต่เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่ากรณีนี้กรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้นี่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้น้อยมากๆนะครับแล้วก็สัตว์ที่ถูกฆ่าทิ้งเนี่ยก็มีอัตราส่วนอยู่ที่เพียงแค่
อืม ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของประชากรสัตว์ทั้งหมดในสวนสัตว์นะครับ
อืม ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เอง ทางสวนสัตว์โฮเปนเฮเกนแห่งนี้แหละค่ะ
ครับ
ก็เพิ่งจะฆ่ายีราฟที่มีชื่อว่าเจ้ามาริอุสที่เราเห็นในภาพนี้
อืมครับ
คือมีการสังหารต่อหน้าผู้คนที่มาเยี่ยมชมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก ก่อนที่จะชำแหละร่างมัน แล้วก็นำไปเป็นอาหารให้กับเสือโคร่ง
อืม
เสือดาว รวมถึงสิงโตด้วย โดยให้เหตุผลค่ะ
ครับ
เพียงแค่บอกว่าจำนวนยีราฟในสวนสัตว์เนี่ยมีมากเกินไป และวิธีการนี้ค่ะก็เป็นการป้องกันการผสมพันธุ์ด้วย
อืม
และที่เจ้าหน้าที่เขาชำแหละต่อหน้าผู้คนแบบนั้นถือว่าเป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ค่ะ
อืม อืม
เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้เท่านั้นเองค่ะ
อืมครับที่ทางสวนสัตว์อ้างว่าจำเป็นจะต้องฆ่าเพราะว่าสิงโตเหล่านี้เนี่ยอายุมากแก่แล้วนี่ก็ถือว่าจะอ้างว่าความเพราะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติเนี่ยมันก็ถูกแต่เพียงครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าสัตว์ที่แก่มากๆแล้วเนี่ยก็ควรจะกำจัดซะอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อืม
ก็ควรจะกำจัดด้วยวิธีธรรมชาติก็คือให้มันแก่ตายจะดีกว่าหรือเปล่านะครับอืม
ใช่แล้วค่ะ คือหลายคนมองว่าน่าจะทดลองไปปล่อยป่าดู หรือว่าลองมีการฝึกให้พวกมันเนี่ยทดลองอยู่ตามสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ
อืมครับ
เผื่อว่ามันอาจจะมีชีวิตรอดก็ได้ค่ะ
อืม ครับ
ช่วงนี้พักอีกสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ